สวัสดีครับ คัน steez reptor ตอนนี้ทำให้เรียบร้อยแล้วนะ โลโก้ยังอยู่เหมือนเดิม นะ วางไกด์ เค แอล ดับเบิลยู ไทเทเนียม ชุดที่ส่งมาให้ โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วเอามารับได้เลยครับ โอเคครับ สวัสดีครับ